ต่อไปนี้เป็นการตอบคำถาม นะครับ ผมชนะพลครับก็จะตอบคำถามของอาจารย์พิสิทธิ์ที่ได้ ที่ได้ถามไว้ในวันที่หกมกรา นะครับ คืออาจารย์พิสิทธิ์ ถามสืบเนื่อง ที่เกี่ยวกับสติปัฏฐานสติปัฏฐานซึ่งผมพูดไว้ว่ามันจะมีสติปัฏฐานที่เป็นไปเพื่อวิปัสสนากับสติปัฏฐานที่เป็นไปเพื่อสมถะนะฮะ อาจารย์พิสิทธิ์ก็ถาม ย้ำมาว่าการเจริญอนุสติหกเนี่ย น่าจะเป็นสติที่ทำหน้าที่ระลึกได้ เพียงแต่มีกำลังมาก คือระลึกแต่อารมณ์นี้เท่านั้นไม่ไม่หลงลืมไปในอารมณ์ที่ไม่ประสงค์อย่างนั้นหรือเปล่า ขอให้ผมช่วยตอบเพิ่มเติม นะครับ ผมก็ขอตอบเพิ่มเติมซะหน้าที่นี้นะครับ สติปัฏฐาน หมายถึง เป็นสติที่มีกำลังมั่นคงนะฮะ แล้วก็ทำกิจเข้าไปตั้งที่อารมณ์ ไม่ใช่เพียงแต่ระลึกได้เท่านั้น ถ้าเป็นสติที่เพียงแต่ระลึกได้ก็จะเป็นสติทั่วๆไป นะฮะซึ่งเขาทำกิจ ระลึกได้เท่านั้นเองนะฮะ ในการเจริญพุทธานุสตินั้นเนี่ย สติก็ต้องเข้าไปตั้งที่พุทธคุณ นะแล้วก็ต้องมีกำลังมั่นคง นะฮะ เพราะว่าพุทธคุณเนี่ยเป็นสภาวะที่ลึกซึ้ง นะฮะถึงขนาดที่ว่าจะเจริญไปอย่างมากก็ได้แค่อุปจารสมาธิเท่านั้นเองไปไม่ถึงอัปปนา นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นอย่างนั้นถ้าเป็นเพียงระลึกถึงพุทธคุณ โดยที่ไม่หลงลืมได้ เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะไม่ใช่ ไม่ใช่เพียงระลึกได้เท่านั้นนะ ถ้าเป็นเพียงระลึกถึงพุทธคุณมันก็เป็นเพียงการระลึกได้ โดยที่ยังไม่ใช่อนุสติ ที่ท่านเรียกอนุสติเนี่ยมีความหมายพิเศษนะฮะซึ่งชัดเจน ทำนองเดียวกับการเจริญศีลานุสตินะซึ่งก็เป็นหนึ่งในพุทธคุณเหมือนกัน นะฮะถ้าเป็นเพียงระลึกถึงคุณของศีล นะโดยไม่หลงลืม อย่างนี้ยังไม่ใช่เป็นการเจริญอนุสติ นะโดยมีศีลเป็นอารมณ์กรรมฐาน นะครับ การจะเจริญอนุสติโดยมีศีลเป็นอารมณ์กรรมฐานเนี่ยนะครับจะต้องมีการเพ่งก็คือมีสติเข้าไปตั้งไว้ที่ศีลคุณ คือคุณของศีลนะนะฮะ อ่า อันนี้ก็คือคำอธิบาย ที่ พยายามจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยในคัมภีร์คาถาพุทธปกรณ์สติปัฏฐานคาถา นะครับก็มีการกล่าวไว้ชัดเจน นะครับกล่าวไว้ชัดเจนก็หมายถึงว่าสิ่งที่ท่านยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ย เมื่อท่านยกตัวอย่างถึงสติปัฏฐานท่านก็ยกตัวอย่างถึง อนุสติด้วยซึ่งทำให้เราสรุปได้ นะครับ คืออนุมานได้ทันทีว่าอ้อ อนุสติก็เป็นสติปัฏฐานเหมือนกัน นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า อานาปานสติ ก็คือการเจริญสติโดยมีลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์กรรมฐานน่ะ มันก็มีทั้งที่เป็นสมถภาวนามีกล่าวไว้ในสมถะสี่สิบด้วยนะฮะสมถภาวนาสี่สิบนะฮะแล้วก็มีการพูดอยู่ไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งก็จะเป็นไปเพื่อจะวิปัสสนา ต่อไปเนี่ยด้วย เช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นสติ ที่เป็นไป กับลมหายใจไม่ว่าจะเป็นในสมถะ ภาวนาก็ตามหรือเป็น สติปัฏฐานก็ตามนะฮะ มันก็เป็นสติปัฏฐานด้วยกันนั่นแหละ นะฮะเราสามารถที่อนุมานได้ทันทีว่าก็ก็สติปัฏฐานด้วยกันนั่นแหละ นะฮะ ไม่ใช่เป็นเพียง ถ้าเป็นสมถะแล้วเป็นเพียงแต่ระลึกได้เท่านั้น ถ้าเพียงระลึกได้เนี่ยมันไม่สามารถนะฮะที่จะไป เจริญสมถะได้นะฮะ เพียงแต่ว่า อานาปานสติ ที่เป็นไปกับสมถะกับที่เป็นไปกับสติปัฏฐานเนี่ย มันจะต่างกันในแง่ของการเจริญ ก็คืออย่างหนึ่งก็เจริญไป เพื่อความสงบอีกอย่างหนึ่งก็เป็นไปเพื่อจะทำให้สติปัฏฐานตั้งขึ้นได้แล้วก็วิปัสสนาต่อไปนั่นเองนะฮะ ส่วนอนุสติ นะครับ เป็นอารมณ์ของการเจริญสมถะอย่างเดียว ไม่เป็นอารมณ์ของการเจริญสติปัฏฐานด้วยเท่านั้นเอง นะฮะ ทีนี้ที่ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์กล่าวไว้ซึ่ง อาจารย์พิสิทธิ์ได้ยกคำพูดมาเนี่ยนะฮะผม ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าคือฟังไว้นานมากแล้วนะฮะ ผมเนี่ยเข้าใจว่าถ้าท่านพูดอย่างนั้นจริงเนี่ยนะผมก็จะเข้าใจว่าท่านกล่าวในตอนนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะแยกให้เห็นความต่างกันระหว่างสติปัฏฐาน กับสติทั่วไป นะฮะท่านถึงได้พูดอย่างนั้น นะ ท่านก็อาจจะเป็นไปได้ที่ท่านพูดแล้วก็อาจจะละไปคือไม่คือตกหล่นไปคือไม่ได้ไปพูด ถึงเรื่องคือไม่ได้ไปพาดพิงถึง สมถภาวนาด้วย เผอิญไม่มีใครถามท่านว่า ไอ้การสมถภาวนาเนี่ยมันจะเป็นหรือไม่เป็นนะฮะหรือยังไงก็ไม่ทราบนะผมก็ไม่แน่ใจหรือว่าท่านพูดไปเอง ว่า การเจริญสมถะภาวนาเนี่ยไม่ได้เป็นสติปัฏฐานด้วยอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ผมก็คงต้องทักท้วงเพราะว่าหลักฐานมันปรากฏอยู่ใน ในคัมภีร์ นะฮะคาถาวัตถุปกรณ์ นะฮะ แต่นี้ก็ท้วงคงท้วงท่านไม่ได้แล้วตอนนี้นะ <laughs> เพราะว่าท่านก็คง เป็นเรื่องการสื่อสารกันลำบากนะฮะ อันนี้ก็คือความเข้าใจของผมก็ชี้แจงให้ฟังอย่างนี้นะฮะเข้าใจว่าคงน่าที่จะเป็นการอธิบายได้เพิ่มเติม นะฮะ ยังไงก็ตามไอ้ คาถาวัตถุปกรณ์เนี่ยถ้ามีใครได้เรียนมาแล้วหรือว่าใครยังไม่ได้เรียนก็ตามลองเข้าไปดูในสติปัฏฐานกถา นะฮะ คัมภีร์คาถาวัตถุปกรณ์ซึ่งเป็นคัมภีร์หนึ่งใน พระอภิธรรมใหญ่นะฮะท่านลองดูสติปัฏฐานกถาเนี่ยแล้วลองอ่านพินิจพิเคราะห์ให้ดี ท่านจะพบทันทีว่าอ๋อเออ พอท่านพูดถึงสติปัฏฐานท่านก็พูดถึงพุทธานุสติด้วยแล้วก็อย่างอื่นด้วยนะมีอีกหลายอย่างนะครับซึ่งเราบางทีนึกไม่ถึงแล้วว่าเป็นสติปัฏฐาน นะฮะ ก็ ท่านลองดูเองก็แล้วกันนะฮะ ครับวันนี้ผมก็มีคำตอบเท่านี้สำหรับอาจารย์พิสิทธิ์นะครับหวังว่าจะ ได้อธิบายตามประสงค์ นะครับขอจบเท่านี้นะครับ ผมชนะพลอีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะตอบคำถามของคุณวราพร ซึ่งถามไว้ เมื่อวันที่เจ็ดมกราคม ปีหกเจ็ด คือคุณวราพรท่านถามว่า ผมขอสรุป รวบย่อเลยนะครับก็คือว่าพระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องทำกรรมฐาน และกรรมฐานที่ว่านี้มันหมายถึงวิปัสสนากรรมฐานใช่หรือไม่ พระอรหันต์ก็ยังคงใช้สติปัฏฐานสี่เป็นวิหารธรรมถูกต้องหรือไม่ นะครับคำถามก็มีอย่างนี้ อันนี้ผมก็ขอ ตอบตามความเห็นของผมอย่างนี้ครับว่า เรื่องที่เราพูดต่อเนื่องกันมา ถึงเรื่องทำกรรมฐานนะ นะครับ คือไอ้คำว่าทำกรรมฐานที่เราพูดกันมาอย่างนั้นน่ะมันเป็นศัพท์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปในการปฏิบัตินะครับ ศัพท์ใช้กันยังไงใช้กันว่า ถ้าใครทำกรรมฐานอันนั้นน่ะหมายถึงว่าการหัดสติปัฏฐานที่ไม่ถูกต้องนะฮะ อ่า เพราะว่าไปทำขึ้นมาเพื่อจะดู ก็เลยเรียกกันว่าทำกรรมฐานคือไม่ใช่ไปเจริญกรรมฐานแต่ไปทำกรรมฐานซะเองไปทำมันขึ้นมาซะเองนะฮะเขาเลยใช้คำว่าใช้ศัพท์กันจนกระทั่งทุกวันนี้พอพูดกันก็จะเข้าใจกันทีเดียวว่าไอ้คนนี้ไปทำกรรมฐานก็คือว่า ไม่ได้ไปเจริญกรรมฐานที่ถูกต้องหรอก แต่ไปทำขึ้นมาดูซะเอง นะซึ่งเป็นการที่ไม่ถูกต้องในการเจริญสติปัฏฐานนะฮะ เพราะฉะนั้นคำว่าทำกรรมฐานจึงทำอย่างนั้นแต่ว่าที่คุณวราพรพูดมาที่ถามมานั้นน่ะบอกว่าพระอรหันต์ไม่ต้องทำกรรมฐานอันนี้ใช้ไม่เหมือนกันละ เพราะว่าถ้าบอกว่าพระอรหันต์ไม่ต้องทำกรรมฐานที่จริง ตั้งแต่ ท่านเป็น ก่อนที่ท่านจะเป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านก็ไม่ทำกรรมฐานแล้ว คือท่านเจริญสติปัฏฐานได้ถูกต้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในคำพูดนี้ ไม่ได้เหมือนกันละนะฮะถ้าพูดว่าพระอรหันต์ ไม่ต้องทำกรรมฐานเนี่ยหมายถึงงี้ครับหมายถึงว่าพระอรหันต์น่ะ ไม่ต้องเจริญกรรมฐาน อ่าถ้าอย่างนี้ควรจะใช้ศัพท์อย่างนี้เพราะไม่งั้นก็จะปะปนสับสนกันนะฮะแต่ที่จริงเนี่ยก็ไม่ได้ว่าพูดผิดหรอกผมอ่านแล้วผมก็เข้าใจว่าคุณวราพรเนี่ยหมายถึงอย่างนี้หมายถึงว่าพระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องเจริญกรรมฐานแล้วอ่าอย่างนี้ถูกต้องครับอ่า ขอให้เข้าใจตรงกันก่อนนะฮะ ถูกต้องแล้วยังไงก็ถูกต้องแล้วก็เพราะว่า ท่านหมดกิเลสแล้วนี่นะฮะพระอรหันต์ท่านหมดกิเลสทั้งสิ้นทั้งปวงแล้ว การเจริญกรรมฐานเพื่ออะไรอ่ะก็เพื่อที่จะละกิเลสนะฮะ จึงไม่ต้องมาเจริญกรรมฐานอีกแล้วก็เพราะไม่มีกิเลสอะไรให้ละแล้ว นะฮะก็ถูกต้องแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่กรรมฐานคำนี้ นะฮะคุณวราพรถามว่าแล้ว มันจะหมายถึงวิปัสสนากรรมฐานใช่หรือไม่นะ เพราะฉะนั้นกรรมฐานที่พระอรหันต์ไม่ต้องเจริญอีกแล้วนี้เนี่ยก็ย่อมหมายถึงวิปัสสนากรรมฐานนะ ถูกต้องเลย เพราะอะไรก็เพราะว่าถ้าเป็นสมถกรรมฐานเนี่ยไม่ได้เป็นการละกิเลส นะฮะ เป็นเพียงแค่ข่มกิเลสไว้ชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการที่พูดถึงว่า พระอรหันต์ไม่ต้องเจริญกรรมฐานแล้วกรรมฐานนั้นย่อมหมายถึงวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง เพียงแต่พอพูดย่อๆนะฮะ นอกจากนี้เนี่ย ในเมื่อพระอรหันต์ไม่มีกิเลส ท่านจึงไม่ต้องเจริญสติปัฏฐานถูกไหมฮะ อ่าเพราะว่า ท่านเนี่ยได้สติปัฏฐานมาอย่างสมบูรณ์แล้วคือเป็นสติปัฏฐานที่ถึงขั้นเป็นโลกุตระทำลายกิเลสสิ้นเชิงแล้ว แต่เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่มีสติปัฏฐานอยู่เป็นเนืองนิดอยู่แล้ว ในพระสูตรเนี่ยจึงมีการกล่าวว่าสติปัฏฐานเนี่ยย่อมมีแม้แก่พระอรหันต์ นะฮะ แต่สำหรับความเห็นผม ไม่ใช่ว่ามีไว้เพื่อเป็นวิหารธรรม อย่างที่ คุณวราพร ถามมานะฮะ วิหารธรรมเนี่ยหมายถึง ทำเครื่องอยู่เป็นสุขนะครับซึ่ง มีกล่าวไว้ในหลายสูตรนะในหลายพระสูตรเนี่ยนะฮะ ท่านกล่าวไว้หมายถึงอะไรก็หมายถึงการเจริญโลกิยฌานทั้งหลาย นะฮะมีรูปฌานเป็นต้น นะ เราก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋อ ไอการที่มีเครื่องอยู่เป็นสุขอันเนี้ย จะไปหมายถึงอะไรแน่ก็ย่อมหมายถึง การเจริญโลกิยฌานนั่นเองเพื่ออะไรก็เพื่อไม่ต้องมารับรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะครับจิตน่าจะรู้อยู่แต่อารมณ์กรรมฐานอย่างเดียวนะฮะคืออารมณ์ของสมถกรรมฐานนั้นอย่างเดียว นะฮะ ในช่วง เวลาที่ประสงค์ คือเฉพาะเวลาที่ท่านประสงค์ก็คือข่มกิเลสไว้นั่นเองระงับนิวรณ์นั่นเองนะฮะให้นิวรณ์สงัดไปในช่วงในระหว่างนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้น อ่าก็เป็นการตัดสิ่งแวดล้อมภายนอกอ่ะนะท่านก็จะรู้อยู่แต่ อารมณ์กรรมฐานนั้นนะครับที่ใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานของสมถะท่านก็จะอยู่เป็นสุขเพราะว่าการอยู่การเข้าฌานเนี่ยนะมันก็จะสงบอยู่จะสุขด้วย สุขด้วย โสมนัสหรือว่าจะสุขด้วยอุเบกขาก็ตามแล้วแต่ แล้วแต่กำลังของฌานที่ท่านได้ นะฮะ ส่วนการที่พระอรหันต์เนี่ยมีสติปัฏฐานอยู่นั้นนะฮะ ผมก็เชื่อว่าที่ท่านมีอยู่อย่างนั้นน่ะ มันคือมีอยู่แบบเป็นอุปนิสัย คือมีอยู่แล้ว นะครับมีอยู่เป็นเนืองนิดเพราะว่าท่านต้องเจริญสติปัฏฐานแล้วก็ใช้สติปัฏฐานมาตลอดเลยตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นพระ ก่อนที่จะเป็นพระโสดาบันจนกระทั่งเป็น พระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีนะครับจนกระทั่งบรรลุพระอรหัตมรรคนั่นแหละนะฮะก็ใช้สติปัฏฐานมาตลอดเพราะนั้นเมื่อใช้มาตลอดเนี่ยมันก็เป็นการที่สั่งสมอุปนิสัย ในการที่จะ พิจารณาสิ่งต่างๆหรือว่าในการที่จะ มีสติไปตั้งไว้กับธรรมต่างๆ ที่ท่านเห็นที่ท่านรู้นะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านมีอุปนิสัยกับสติปัฏฐานที่ท่านคุ้นเคยด้วยอย่างเช่นถ้าท่านเจริญกายานุปัสสนาแล้วกายานุปัสสนาเนี่ย สมมติเป็นอิริยาบถบัพพะซะด้วยอย่างนี้นะฮะท่านก็จะมี สติปัฏฐานที่เป็นไปกับกายเนี่ยเป็น เป็นเหมือนเป็นต้นทุนต้นทุนของท่านอยู่เป็นฐานของท่านอยู่เพื่อการวิปัสสนา แต่ท่านอาจจะไปบรรลุด้วย อย่างอื่นก็ตาม แต่ว่าไอ้ตัวที่ท่านมีอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นฐานสำคัญ ในการที่ท่านเนี่ย จะใช้ ต่อยอดในการที่จะเจริญวิปัสสนาต่อไป เพราะฉะนั้นก็จะสั่งสมในลักษณะที่เป็นอุปนิสัยอย่างนี้ก็ได้ นะฮะท่านก็จะมีสติปัฏฐานอยู่ หรือจะไม่ใช่เป็น กรรมฐานที่เป็นที่ท่านเป็นประจำอยู่ก็ยังได้นะฮะ ตราบใดที่ท่าน คิดจะ รู้ธรรมอะไรเนี่ยท่านก็มักที่จะมีการ มีสติเข้าไปตั้งอยู่ที่ธรรมนั้นๆนะฮะมันเหมือนเป็นอัตโนอัตโนมัติซะแล้วเพราะเป็นอุปนิสัยของท่านซะแล้วนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะ นะ ดังนั้นเนี่ยตามความเห็นของผมแล้วเนี่ย การที่พระอรหันต์เนี่ยมีสติปัฏฐานอยู่เป็นนิจนะอยู่เป็นประจำนั้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่เพื่อเป็นวิหารธรรม นะไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นเครื่องอยู่เป็นสุข นะเพียงแต่ว่าเป็นของที่ท่านมีอยู่แล้วเป็นปกตินั่นเอง นะ คือไม่ใช่ว่ามีอยู่เพื่ออะไรทั้งนั้น นะฮะ เพราะว่าท่านเนี่ยจบกิจพรหมจรรย์แล้ว ไม่ต้องใช้สติปัฏฐานนั้นในการที่จะเจริญวิปัสสนาเพื่อจะให้ละกิเลสอะไรอะไรอีกแล้วแต่ท่านมีอยู่ก็ท่านก็มีอยู่ของท่านอ่ะก็เหมือนเป็นมือเป็นเท้าของท่านอ่ะ นะเมื่อมีมือมีเท้าของท่านอยู่เป็นประจำอยู่ ท่านก็ไม่ทิ้งไป เพราะมันมีอยู่ก็มีอยู่อย่างนั้นอ่ะนะฮะเหมือนไส้ติ่งยังมีอยู่ก็มีอยู่ ตราบใดที่มันไม่อักเสบอ่ะมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะฮะอันนี้เป็นความเข้าใจของผมเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นความเห็นของผมเองนะครับจากที่ อ่านพระสูตรทั้งหลายมานะครับแล้วก็เท่าที่เข้าใจธรรมะมาเข้าใจอย่างนี้ผิดหรือถูกท่านก็ต้องพิจารณาเองต่อไปนะครับ ผมขอตอบปัญหาเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผมชนะพลครับ